ทอนนะครับเพื่อนๆหรือจะจ่ายเหรียญ10นะครับก่อนจะรับเงินทอนนะครับหรือก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะจ่ายเหรียญ10นะครับพลิกดูนะครับด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตนิดนึงนะครับเพื่อนๆว่าเหรียญนี้นะครับขอบนะครับชำรุดหรือยังนะครับขอบนี้นะครับชำรุดแล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่ชำรุดเพื่อนๆควรเก็บเลยนะครับเพราะเหรียญนี้นะครับเขาเรียกนะครับเหรียญนะครับครบรอบนะครับ100เท่าไหร่100ปี กรมจเรทหารบกครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าเหรียญนะครับ100ปีนะครับจเรทหารบกนะครับถูกใจนะครับพี่ๆนะครับที่เป็นนะครับจเรทหารบกนะครับเอาเป็นว่าแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเก็บเหรียญนี้นะครับติดขายให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ90บาทนะครับเหรียญละ90บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับถูกใจพี่ๆแน่นอนเลยนะครับสำหรับนี้นะครับเหรียญนะครับครบรอบ100ปีนะครับจเรทหารบกครับ